เขาไปตรวจสอบเขาก็โทรกลับมาบอกเราว่า ไม่มีบริษัทนี้เกิดขึ้น ไม่มีบริษัทนี้บริษัทนี้ไม่ได้อยู่ในเครือ ของบริษัทแม่เลยแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเราก็เริ่มแบบอ้าว เฮ้ยแล้วยังไงวะพี่ผมโอนตังไปผ่านบริษัทนี้ เราจ่ายไปทั้งหมด23ล้านกว่า ตกใจมาก เขาก็ตกใจเหมือนกัน แต่เขาบอกเขาขอไปตรวจบัญชีก่อนว่าไอ้บริษัทกเนี่ยที่ถูกอุปโลกว่าเป็นบริษัทลูกเนี่ยจ่ายตังค์ให้กับเขาไปเท่าไหร่แล้วเราตกใจมากเราคิดว่าแม่งไม่จ่ายเลยถ้ามันไม่จ่ายเลยงานเข้าเราเลยทันที ผมอยากรู้ว่าผัวใหม่สุคนธวาทำไมรวยทำอะไรมาฟอกเงินค้ายาเสพติด ทำเว็บพนันเปล่าเลยแต่ว่าพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังหรือคนทีวีจริงๆอ่ะจะรู้ผู้บริหารแต่ละช่องจะรู้ว่าแต่บุคคลทั่วอ๋อต้นผัวใหม่ <laughs> ภรรยาไปถ่ายละคร ตื่นตอนเช้าใส่กางเกงบอลเสื้อกล้ามไปขับรถให้เมีย สวัสดิการกองถ่ายนั้นใช้ผมไปขยับรถไม่ใช่รถผมด้วยใช้ไปขยับรถของพี่วิลลี่แมคอินทอชที่เป็นพระเอก เขาคิดว่าผมเป็นคนรถ เราทำงานค้าขายเป็นการซื้อนาทีโฆษณา และซื้อขายสปอตโฆษณารวมไปถึงการผลิตสื่อรวมไปถึงการทำคอนเทนต์เราเป็น content provider ด้วยแล้วก็เป็นเอเจนซี่โฆษณาด้วย ในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเราทำการค้าขายกับบริษัทหนึ่ง ซึ่งบริษัทนี้ผมเคยเป็นพิธีกรสมัยผมเด็กๆตอนที่เป็นดีเจอยู่ เราเคยเป็นพิธีกรในบริษัทนี้มาก่อนแล้วก็เราเคยได้ค่าตอบแทนจากที่นี่ แล้ววันหนึ่งพอเรามาทำธุรกิจเราเติบโตขึ้นเราก็เลยมองกลับไปว่าเฮ้ยบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มีศักยภาพ เราก็เลยตกลงว่าเราจะร่วมธุรกิจกัน ก็ทำธุรกิจกันมา ประมาณปีเศษๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็ on ตาม process ปกติซึ่งการ on process เนี่ยเขาก็จะส่งตัวแทนของบริษัทเนี้ยเข้ามาคุยกับเรายกอย่างเช่น สมมุติว่าชื่อนายเอแล้วกัน เอถูกแต่งตั้งมาจากผู้บริหาร แล้วก็มาดูเรื่องขายของเราด้วยมาดูเรื่องเงื่อนไขต่างๆมาดูเรื่องคอนเทนต์ต่างๆที่คุยกับเราเราก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำจนมันเดินทางมาปีกว่าๆจนมาถึงวันที่15ธันวาคมแต่ระหว่างนั้นเนี่ยงานมีปัญหาอยู่แล้ว เวลาทำงานก็จะมีปัญหาก็แก้กันไปก็ตามภาษาไม่ได้มีอะไรเราก็จ่ายเงินปกตินะครับ
ณตอนนั้นไม่ได้เอะใจ
ไม่ได้เอะใจยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อถึงวันที่15ธันวาคม เขาแจ้งว่า บริษัท จะมีบริษัทลูกที่เป็นบริษัทในเครือ1บริษัทเพื่อมา support เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็โอเคได้เลย เขาก็บอกว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือเป็นบริษัทใหม่เราก็ถามเขาไปว่าแล้วบริษัทใหม่เนี้ยจดทะเบียนถูกต้องใช่ไหมเสียภาษีถูกต้องนะ เขาก็บอกได้เลยทำตามเงื่อนไขของเราได้เลยก็ on ตามปกติ ก็มีการจ่ายเงินตามปกติจนมาถึงแบบ เดินทางไปได้พักประมาณ 2-3 เดือนหลังจากธันวาเนาะมีนาเมษางานก็เริ่มมีปัญหาอีก เราก็เอ๊ะทำไมมันปัญหามันเยอะจังก็เริ่ม ความเห็นเริ่มไม่ตรงกันละกับนายกนะครับผมย้ำว่าผมไม่ได้มีปัญหากับบริษัทแม่นะ
อืม
ซึ่งมีปัญหากับนายกแล้วก็นายกก็เหมือนประมาณว่า อยากจะยกเลิก การค้าขายกับเรา ซึ่งปีนึงเนี่ยแค่ประมาณ40 ล้านดูประมาณ เราก็เอ๊ะเริ่มแปลกๆสักพัก เขาเริ่มบีบเราในหลายๆเรื่อง ในการทำงานในหลายๆเรื่องจนเรารู้สึกว่า4รายการที่ซื้อขายกันเนี่ย เริ่มแปลกๆมีการขึ้นราคามีการขยับราคาขึ้นจากปกติอีกตอนละเกือบ 50,000 บาทในเกือบทุกๆรายการสักพักเริ่มผลักเราออกเริ่มดันเราออกจากระบบบอกว่าจะไม่ขายเรา ตอนนี้เราเริ่มเอะใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเราก็ได้มีการโทรไปหา ท่านท่านหนึ่งที่เป็นผู้บริหารที่ระดับสูงของเขาเลย ก็ถามว่าเอ๊ะไอ้บริษัทกอไก่เนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นบริษัทลูกของพี่จริงหรือเปล่า
อืม
เขาก็ตอบกลับมาทันทีเลยว่า ไม่ใช่อ่ะ
เออ
แล้วเขาก็พูดกับผมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะต้นมันมีอะไรหรือเปล่าพี่เริ่มไม่โอเคละถ้าต้นพูดแบบเนี้ย
อืม
ก็บอกอ๋อพี่ นายเอมาบอกผมว่า จะต้องจ่ายผ่านบริษัทนี้เท่านั้น
อืม
เขาก็ตกใจเราเองก็ตกใจ เขาก็บอกเขาขอเวลาในการตรวจสอบของเขาหน่อยตอนนั้นเดินทางมาประมาณเดือน พฤษภามิถุนาอะไรอย่างเงี้ยที่ได้คุยนะครับ ก็ยังไม่ได้อะไรมากพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาไปตรวจสอบเขาก็โทรกลับมาบอกเราว่า ไม่มีบริษัทนี้เกิดขึ้น ไม่มีบริษัทนี้บริษัทนี้ไม่ได้อยู่ในเครือ ของบริษัทแม่เลยแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเราก็เริ่มแบบอ้าว เฮ้ยแล้วยังไงวะพี่ผมโอนตังไปผ่านบริษัทนี้ ก็ตั้งแต่วันที่15ธันวาที่เปลี่ยนหัวบริษัทที่เขาบอกนะครับ จนมาถึงมิถุนากรกฎาเนี่ย 5-6 เดือนเนี่ย เราจ่ายไปทั้งหมด23ล้านกว่า ตกใจมาก เขาก็ตกใจเหมือนกัน แต่เขาบอกเขาขอไปตรวจบัญชีก่อนว่าไอ้บริษัทกเนี่ยที่ถูกอุปโลกว่าเป็นบริษัทลูกเนี่ยจ่ายตังค์ให้กับเขาไปเท่าไหร่แล้วเราอะตกใจมากเราคิดว่าแม่งไม่จ่ายเลยถ้ามันไม่จ่ายเลยงานเข้าเราเลยทันทีแต่ในความโชคดีครับโชคร้ายมีโชคดีปนมาบ้าง เขาจ่ายครับแต่เขาผมไม่รู้ว่าขั้นตอนจ่ายเขาเป็นยังไงแต่จ่ายไม่ได้ครบ23ล้านเท่าที่จำนวนเราจ่ายไป ผมก็ปรึกษาทนายเจมส์ว่าพี่ทนายผมมีเรื่องนี้เล่าให้เขาฟัง1 2 3 4 5 6ส่งหลักฐานให้เขาดูเรามีหลักฐานการโอนเงินมีแชทในการพูดคุยอะไรเงี้ย ก็บทสรุปออกมาได้ว่าเป็นการฉ้อโกงครับตั้งใจที่จะฉ้อโกงแล้วก็มีอีกอันหนึ่งถ้าจะเอาผิดได้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ นำเข้าอะไรนะข้อความอันเป็นเท็จ ในคอมพิวเตอร์ใช่มันก็จะเป็นของปอท.อีกฝั่งหนึ่งอีกกฎหมายหนึ่ง ก็ปรึกษากันแล้วว่าจะยังไงดีสุดท้ายเนี่ย เขาน่าจะ ถูกพิจารณาจากบริษัทแม่นะครับผมไม่รู้ว่าขั้นตอนเขาเป็นยังไงแต่ในฝั่งผมก็ได้ดำเนินการแจ้งความไปแล้วส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ตามกฎหมายคือต้องเอาต้นขั้วจากบริษัท แม่มาชนกับสิ่งที่เราจ่ายแล้วจะเห็นส่วนต่างนั้น
ว่าเท่าไหร่
ใช่ก็คงเอาผิดให้ถึงที่สุดครับเพราะผมแค่รู้สึกว่าบุคคลท่านนี้เป็นภัยกับสังคมแล้วกันผมใช้คำนี้แล้วก็ผมอยากให้เป็นอุทาหรณ์ สำหรับคนที่คิดจะรวยทางลัด ทุกคนอยากรวยแหละทุกคนอยากสุขสบายแหละแต่ว่าการทำแบบนั้นโดยการ ทุจริตองค์กรของคุณเองหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนร่วมงานมันไม่สง่าผ่าเผยเราก็เลยคิดว่า เราจะจัดการเรื่องนี้เพราะว่า เขาค่อนข้างสนิทกับดาราหลายคน ใช่แล้วก็เมื่อวานได้คุยกับดาราสองสามท่านก็รู้สึกเรื่องนี้เหมือนกันจนบางท่านเนี่ยยกเลิกการทำงานกับบริษัทแม่ไปเลยแต่บริษัทแม่ไม่รู้เรื่อง การทำแบบนี้มันเรียกว่ามิจฉาชีพได้เลยนะเพราะว่าโกหกเป็นตัวแทนจากบริษัทแล้วมาโกหกเราเพื่อหา ผลประโยชน์ใช้อำนาจตำแหน่งหน้าที่ในทางที่ผิดอ่ะแต่วันนั้นได้คุยกันเป็นหัวหน้าเขา มาคุยกันบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะไม่ดำเนินคดี ผมก็มี question mark ในหัว ว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องไม่ดำเนินคดี แล้วสิ่งที่แปลกใจไปมากกว่านั้นก็คือว่าเมื่อจับได้แล้วว่าคนนี้ทุจริต ผมยังคงต้องจ่ายเท่าวันที่ทุจริตอ่ะ มันก็เลยแบบอ้าวแล้วยังไงต่อ ส่วนต่างถูกตัดตอนไปแล้วทำไมผมต้องจ่ายเท่านั้น แต่ผมไม่อยากมีปัญหาผมยินดีผมจะจ่ายผมจ่ายได้ผมรับสภาพขาดทุนนั้นมาเลยนะครับเพราะว่าผมจบกับลูกค้าไปแล้วเซ็นลูกค้าไปแล้วในปี64จบไปแล้วก็เสียใจเล็กๆแอบน้อยใจเบาๆแล้วก็มี question mark ในหัวเยอะ ว่าจะยังไงต่อเมื่อเราได้ปรึกษาแล้วยอมได้ไหมยอมได้ครับก็ต่อเมื่อ เขาออกมาขอโทษ ออกมายอมรับผิดต่อหน้าสื่อ แล้วบอกว่าตัวเองคือคนทำ แล้วผมจะยอมนั่นหมายความว่าเขาจะต้องแสดงจุดยืนเลยว่ายอมรับผิดอะทำผิดต้องยอมรับผิดอะ
อันนี้เราจะต้องดำเนินคดีเขากี่คดี
โอ้โหค่อนข้างเยอะนะเท่าที่ list นะ แต่ทนายเจมวางแผนไว้ให้ครับว่าเราจะมีการดำเนินคดีตรงไหนบ้างส่วนไหนบ้างที่เอาผิดได้
เออ
ก็ไล่ไปตาม step ตอนนี้อายุความน่าจะ 5-10 ปีมั้งถ้าเกิดฉ้อโกงจำไม่ผิดนะครับ
อืม
แล้วหลังจากนี้ก็ออกหมายเรียกครั้งที่ 1ไม่มาครั้งที่ 2ไม่มาก็จะเป็นหมายจับแล้ว
อืม
พอเป็นหมายจับแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ list watch หรืออะไรผมไม่แน่ใจอะที่เวลาถ้าเกิดคุณจะเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรมันก็จะแจ้งเตือน
ก็คือจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดยังไงก็เอาเรื่องแน่นอน
ใช่ใช่ ก็เอาเรื่องแหละครับเราไม่ได้ อยากให้เขาแช่งชักหักกระดูกหรือไม่มีที่ยืนในสังคมนะ การทำแบบนี้การทุจริตแบบนี้อาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบแต่ เขาต้องได้รับบางอย่างกลับไปหาเขาไม่ได้หมายความว่าพอผู้ใหญ่มาเคลียร์คืนตังค์แล้วทุกอย่างจบมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น คือคำถามนี้ผมชินมากเลยเชื่อป่ะจนแบบผมเข้าไปในพันทิปหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือในเว็บไซต์อ่ะ พอ search ชื่อผมเข้าไปมันก็จะขึ้นมาทำไมรวยทำอาชีพอะไร ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเริ่มต้นอาชีพพิธีกรตั้งแต่ผมอยู่ปี 3ผมทำพิธีกรทำรายการทีวีแล้วก็ซื้อเวลารายการทีวีเองตั้งแต่ตอนอยู่ปี 4เราทำแบบเนี้ยที่เป็นหลังบ้านอะ production มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ไม่มีใครรู้
อืม
เพราะเราไม่ได้ป่าวประกาศ 2เราทำโฆษณาด้วยเราทำเอเจนซี่โฆษณาด้วย4เรา content provider คิดแล้วสร้างให้ แต่เราไม่ได้บอกใคร
อืม
ใช่แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็ทำพิธีกรอีเวนต์ไปด้วยแต่คนเนี่ยจะเข้าใจว่าอ๋อดีเจต้นผัวใหม่สุคนธวา
อ่า
เขาจะคิดกันแบบนี้แต่เขาไม่ได้ไปรู้ว่าผมทำอะไรบ้าง ผมยึดคตินี้ครับว่าไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศเรื่องนี้ให้ใครรู้ ให้ผลงานมันเป็นคนบอกเองว่าเราทำอะไรอยู่
อืม
ใช่
น้อยใจไหมคะเวลาคนมาดราม่าเรา
ไม่เลย รวยมาจากไหนอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แต่ผมอยากให้เห็นเขาเห็นว่าผมตื่นกี่โมงแล้วผมนอนกี่โมง ผมตื่นตี 5รายการสดที่ช่องหนึ่งตอนเช้าเกือบทุกช่องที่เป็นดิจิตอลเนาะ ต้องไปถึงนั่น 7:30 อ่ะ บางวันประชุมบนรถทั้งวัน เครียดหัวงอกผมเคยคิดงานจนผมปากเบี้ยว ผมเคยซื้อลิขสิทธิ์ต่างประเทศแล้วผมไม่ได้ใช้ขาดทุนไปเยอะผมลงทุนกับกีฬามวยแล้วต่อยไม่ได้เงินผมไปแช่อยู่ตรงนั้นตั้งนานก็ไม่มีใครรู้ ใช่ผมเก็บเงินมาตลอดตั้งแต่ปี 47 48ผมคนประหยัดมากครับแล้วผมเป็นคนแบบ low profile อะ เราก็เลยไม่ได้มีพื้นที่อะไรอย่างอ่ะล่าสุดก็ Lamborghini เนาะที่ซื้อเงินสด ทุกคน question มารวยมาจากไหนวะ
อืม
ก็เราเก็บไงเราไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยเราสู้มันมาเราผ่านจุดอะไรที่แบบมาเยอะมาก แต่คนไม่ได้อยากรู้เรื่องนั้นนะเขาอยากรู้ว่าผัวใหม่สุคนธวาทำไมรวยทำอะไรมาฟอกเงินค้ายาเสพติดทำเว็บพนันเปล่าเลยแต่ว่าพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังหรือคนทีวีจริงๆอ่ะจะรู้ผู้บริหารแต่ละช่องจะรู้ว่าแต่บุคคลทั่วอ๋อต้นผัวใหม่
อืม แต่ก็ไม่
<laughs> ก็
หรือมา
ถามว่าซีเรียสไหมอ่ะพี่ก็ ส่วนหนึ่งก็แอบรู้สึกว่าเขาจัดเราที่ตรงนี้จริงๆอ่ะวันนี้ใส่สูทยี่ห้ออะไรอ่ะ ใส่เสื้อผ้าใส่นาฬิกาอะไรอ่ะขับรถอะไรแต่เขาไม่ได้เห็นเลยว่า ชีวิตจริงๆเราเป็นยังไงอ่ะผมเคยไปกับภรรยาผมแล้วก็ ภรรยาไปถ่ายละคร ตื่นตอนเช้าใส่กางเกงบอลเสื้อกล้ามไปขับรถให้เมีย สวัสดิการกองถ่ายนั้นใช้ผมไปขยับรถไม่ใช่รถผมด้วยใช้ไปขยับรถของพี่วิลลี่แมงทอที่เป็นพระเอกอ่ะ เขาคิดว่าผมเป็นคนรถอ่ะ
เออ
ก็มีแบบนั้นผมก็ตลกดีอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส
ไม่ซีเรียสแต่พอตอนเย็นเรามีประชุมงานเราก็ใส่เสื้อผ้าหน้าตาดีไปรับเมีย
อืม
สวัสดีค่ะนั่งก่อนนะคะเฮ้ยกูคนเดียวกับที่มึงไล่กูเมื่อเช้า มันก็เป็นเรื่องที่แบบโจ๊กๆอ่ะ แต่ก็ดีนะเราจะได้เห็นคนที่ตัดสินเราจากเปลือกจริงๆเลยอ่ะ ใช่แล้วผมเป็นคนง่ายกินอะไรก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้เราไม่ได้บอกว่าเรารวยนะเราแค่ประสบความสำเร็จในจุดหนึ่งที่เรารู้สึกพอใจรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันสำหรับผมนะสำหรับโซเชียลนะผมแค่มองว่าโซเชียลมันเป็นด้านหนึ่งในการนำเสนอ สองวิธีการนำเสนอเนี่ยมันมีหลายรูปแบบจุดประสงค์ในการนำเสนอต้องการอะไรมากกว่า ครอบครัวผมเป็นครอบครัว entertain อะ <laughs> คือเราจะมีมุมแบบ กับคนเราจะแปลกตรงที่ว่าเขาจะมองตรงปลายทางแต่เขาไม่ได้มองระหว่างทางเราเจออะไรบ้าง เราใหม่กับต้นเคยกินบะหมี่เฮียเลยนะเราเรียกบะหมี่เฮียคือบะหมี่ข้างถนนอะ1 เดือน ไม่เปลี่ยนเมนูเลย ทุกมื้อตอนนั้นเก็บตังค์จะซื้อรถกับจะซื้อบ้านใหม่ ก็ใช้ชีวิตกันแบบนั้น อีกเดือนนึงถัดมาเรากินราดหน้าที่เป็นราดหน้าชามละ30 บาท1 เดือนเหมือนกัน กินกัน2 คนนะนอนร้องไห้กันอะโอ้โหแบบ ก็ในระหว่างที่คุณตั้งคำถาม อยู่หลายล้านคนในประเทศไทยแต่จะมีเพียงบางคนที่ลงมือทำ ถามตัวเองว่าวันนี้อยากแค่ตั้งคำถามหรือลงมือทำก็ แล้วก็อย่าไปด้อยค่าคนอย่าไปตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก ผมอาจจะดูแบบหน้าตาบ้านๆ แต่ผมตั้งใจในสิ่งที่ผมทำทุกอย่างแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนอาชีพอะไรก็ตามแต่ ถ้าตั้งใจและเต็มที่กับมันผมเชื่อว่ามันจะประสบความสำเร็จไม่วันใดก็วันหนึ่งมากหรือน้อยอยู่ที่ตัวเรา สองเรื่องความกตัญญูเนี่ยจะเป็นแรงผลักดันคุณชนิดที่ดีที่สุด ก้าวหน้าแล้วอย่าลืมก้าวแรก